มนูเนี้ยถือว่านำไปรับประทานนะก็ทำที่บ้านได้เลยเรียกว่าสูตรง่ายๆนะแล้วก็ปรุงรสมาเรียบร้อยแล้วนะคะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
อ่ะตอนนี้พร้อมไหมจ๊ะยังเนาะยังเนาะยังนะคะเราแจกของรางวัลกันก่อน
ยังนะคะ เราแจกของรางวัลกันก่อนดีกว่านะคะ
อ่ะจ้ะ ของรางวัลของเรานะคะเป็นแฟนคลับของ ซี พี อยู่แล้วแน่นอนเราแจกแพทพัดให้นะคะเป็นพัดจาก ซี พี เอาไปเชียร์น้องๆศิลปิน เอ เอฟ นะเอาไหมจ๊ะ
เอาไหมคะมาเลยค่ะมารับไปเลย
เอาแน่นอ นอ่า มาเลยค่ะนะคะคนละหนึ่งชิ้นนะคะคนละหนึ่งชิ้นจ้ะอันนี้มอบให้นะคะนะคะอย่าลืมเชียร์นะคะนี่
มารับไปเลยค่ะพัดจาก ซี พี นะคะ
อ่านะคะมอบให้นะคะอ่ะคนละชิ้นนะคะอย่าลืมนะคะว่าเราจะมีนะคะในส่วนของอีกสักครู่หนึ่งนะคะจะเป็นศิลปิน เอ เอฟ เก้า
กิจกรรมมินิคอนเสิร์ตนะคะหน้าบูธ
อ่า มินิคอนเสิร์ตของเราด้วยนะคะอันนี้เราแจกให้นะคะอ่ะ
ซีพี ของเราค่ะ และนอกจากนี้ค่ะพี่อ๊อฟค่ะเรายังมีในส่วนของตุ๊กตาค่ะเป็นตุ๊กตาเชฟจาก
จ้ะ
ซี พี ด้วยนะคะน่ารักเลย
เอ่ออันนี้น่ารักมากๆบอกแล้วนะคะว่าใครเป็นแฟนพันธุ์แท้นะคะของ
ใช่แล้วค่ะ
ซี พี เนี่ยนะคะอยากได้ตุ๊กตาอันนี้เนี่ยรับรองว่าคำถามเราไม่ยาก
ง่ายมาก
ง่ายมากนะคะถามเกี่ยวกับในส่วนของนี่ค่ะสินค้าของเรานะคะที่บอกว่าจะวางจำหน่ายในวันที่หนึ่งมิถุนายนนี้นะคะซึ่งเป็นสินค้าซึ่งบอกว่าอร่อยมากๆทุกเมนูทุกเมนูนะคะอยากทราบไหมคะว่าเราจะมีสินค้าที่วางจำหน่ายกันหนึ่งมิถุนายนนี้แต่ว่าจำหน่ายแล้วตอนนี้
ทุกเมนูทุกรสเลยทีเดียว ใช่แล้วค่ะ
นั่นก็คือสินค้าเป็นหมูคุโรบุตะ
มีหลากหลายรสมากเลยไม่ว่าจะเป็นคุโรบุตะนะคะหมักพริกไทยดำค่ะหรือว่าจะเป็นหมูคุโรบุตะบูโกกิโอ้โหเรียกได้ว่า
ใช่ ใช่แล้วนะคะถามว่าซอสบูโกกิซอสบูโกกิโกกินะคะซึ่งบอกว่าจะวางจำหน่ายหนึ่งมิถุนายนนี้เนี่ยเป็นซอสประจำประเทศอะไร
ค่ะ ค่ะ ไม่ต้องใบ้เลยนะอะไรนะ
เออเป็นเป็น
อะไรนะ
signature อะไรนะคะตอบดังๆว่าเกาหลี
ประเทศอะไรนะ เป็นคำตอบที่ถูกต้องรับไปเลยยินดีด้วยค่ะถ่ายรูปด้วยนะคะ
ถูกต้อ งอ่า ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปมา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 เออ
มาถ่ายรูปด้วยค่ะมาทางด้านนี้เลย
ทางด้านเราเออ
นิดหนึ่งนิดหนึ่ง
โอเคนะคะอันนี้ถือว่าเป็นแฟนพันธุ์แท้นะคะแล้วก็ทำงานมาก่อนยี่สิบกว่าปีนะคะต้องตอบได้แน่นอนนะคะเอาล่ะ
และอีกหนึ่งคำถามค่ะง่ายๆค่ะในส่วนของเมนูตระกูลเส้นของ ซี พี บอกมาสามเมนูง่ายๆค่ะของ ซี พี ค่ะผลิตภัณฑ์ภายใต้แบรนด์ ซี พี ตระกูลเส้นง่ายๆเลยค่ะใครสามารถตอบได้มั้งคะตระกูลเส้นอะไรคะพี่สปาเกตตี้มีอย่างอื่นอีกไหมสปาเกตตี้อะไร
อะไรล่ะอะไรซอสซอสอะไรซอสอะไร
คาโบนาร่ามีอย่างอื่นอีกไหมคะ
มีอะไรอีกไหมมีอะไรอีกไหม
ซอสอะไรนะคะซอสมะเขือเอ้ยไม่ใช่
อะไรซอสมะเขือล่ะแหมไม่แกโด
ซอสอะไรเข้ามาดูใกล้ๆเร็ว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 
เออไม่แก
ซอสอะไร
ซอสมะเขืออะไรล่ะ
ไก่สับเออเรามีอีกหนึ่งอย่างเร็ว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 อะไรอะไรเร็ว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 ซอสอะไรซอสอะไรง่ายๆอีกหนึ่งอย่างเท่านั้นค่ะคาโบนาร่าไปแล้วไก่สับไปแล้วแล้วมีอีกหนึ่งอย่างคือ
เออ เป็นเป็น vegetarian vegetarian
ซอสเห็ดค่ะถูกต้องนะคะไปสุดฤทธิ์ขอบคุณค่ะมาถ่ายรูปด้วยนะคะเชิญทางด้านนี้เลยค่ะขอบคุณค่ะยินดีด้วยค่ะ
เอ อ จ้า นะ เออมานะคะเดี๋ยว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 เราขายของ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 เออถือถือถือโอเค
ขายของหน่อยขายของหน่อย
มีการขายของกันนิดนึงนะคะ อ่าต่อไปต่อไปนะคะ
ขอบคุณค่ะยินดีด้วยค่ะ
ต่อไปตัวต่อไปสำหรับท่านใดที่ตอบว่าตระกูลเกี๊ยวตระกูลเกี๊ยวของ ซี พี มีหลากหลายเมนูให้พูดเกี่ยวกับตระกูลเกี๊ยวของ
ใช่แล้วค่ะ
ซี พี มาสี่อย่างจ้ะ
อุ๊ยทำไมง่ายมากอย่างนี้อ่ะ
ง่ายมั่วมั่วมั่วอ่ะใครตอบมามา
มีอะไรคะตอบมาเลยค่ะ
สี่อย่างนะอ่ะมา
อะไรนะ โอ้โหเหมือนกันเลยอ่ะ
กุ้งเกี๊ยวหมูเกี๊ยวกุ้งต้มยำ
และอะไรคะ
อย่างหนึ่งอีกอย่างหนึ่ง
อย่างหนึ่งเร็วติ๊กต๊อกติ๊กต๊อกติ๊กต๊อกอย่างอะไรเอ่ย
สามอย่างสามอย่างเอา
เกี๊ยวหมูอะไรคะ
มันมีหลายซอสมันมีหลายซอส
ใช่แล้ว มีหลายซอสมากเลย
มันมีหลายท็อปปิ้งอ่ะ เกี๊ยวหมูลุยสวนคำตอบที่ถูกต้อ
แล้วหมูลุยสวนเออ รับไปเลยอ่ะ
ง มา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 เดี๋ยวหาของให้ขายก่อนอ่าถือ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 ขายของขายของขายของ
ให้พี่คนนี้ได้ไหมอ่ะตอบเหมือนกันมาเลยค่ะ
ได้ได้ได้สองคนมา
ขายของหน่อยขายของหน่อยเออ
ขายของขายของขายของอ่านั่นแหละค่ะถ่ายรูปกันนะคะประจำปีนี้หนึ่งสองสาม อ่าค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะยินดีด้วยค่ะ
เก็บโฟกัสกันก่อนนะคะ
เออ
มีอีกไหมมีอีกไหมมีอีกไหมมีอีกโอ้
เราดึงเวลาสุดฤทธิ์นะ มีอีกไหมมาเลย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 
เติมเหลือเกิน
เออเติมตลอด
โอเคอันนี้เราแจกให้นะคะต่อไปเป็นตระกูลข้าวกันบ้าง
ง่ายอีกแล้ว
ก็บอกว่ากับข้าวที่ราดข้าวเนี่ยของ ซี พี มีเยอะแยะมากมายสำหรับ Ready Meal ถามว่าอะไรที่เป็นตระกูลข้าวของ
ใช่แล้วค่ะ
ซี พี บ้างสี่เมนูจ้ะ
สี่เมนูบอกมาเลยนะคะข้าวผัดอะไรคะ
มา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 ตอบมาตอบถ้ามั่นใจมามาตอบ กะเพรา ข้าวผัดกะเพราอะไรล่ะกะเพราอะไรกะเพราอะไร
ค่ะ กะเพราไก่
ข้าวผัดกะเพราไก่หนึ่ง แล้วก็ข้าวหมูสับ อ่ะไม่มีข้าวหมูสับไม่มี
ไม่มีอะไรนะคะพี่
อะไรนะอะไรนะ
ข้าวไก่เทริยากิหนึ่ง
ข้าวไก่เทริยากิหนึ่ง ผัดกุ้ง มีไหมมีไหม
มีไหมข้าวผัดกุ้งไม่มี
ไม่มีไม่มี เออเยอะแยะมาก
มีไหมขอแฟนพันธุ์แท้หนึ่งคนค่ะ
มามา
กะเพราหมูกะเพราไก่ เอ่อ เทริยากิ กะเพราหมูไม่มีนะคะคุณพี่กะเพราไก่อะมี
เออ
โอเคไหมทางด้านนี้เลยค่ะ
อ่ะมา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 
ข้าวผัดปูค่ะมี
ข้าวผัดปูมี
ข้าวผัดปูไม่มีอย่างอื่นไหมคะกะเพราไก่มีอย่างอื่น่อีกไหมอ่ะ
อ่ะ กะเพราไก ข้าวไก่เทริยากิอีกอีกเมนูหนึ่ง
เออ
อีกเมนูหนึ่ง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 อ่าอีกเมนูหนึ่ง
อะไรฮะอะไรฮะ เดี๋ยวดิฉันต้องบอกป้ายแล้วแหละ
เออ
เอออยากบอกนะว่าบอกป้ายนี่ง่ายมากๆเลยมันมีหลากหลายเมนูค่ะ
เออ
มีแล้วสองอย่างแล้วมีอะไรคะ
ข้าวข้าวแซลมอน
ข้าวผัดแซลมอนเออ
เอ อ ไม่มีไม่มีไม่มี
ข้าวแซลมอนค่ะคุณพี่ค่ะ
ไม่มีค่ะตัดตัดผักออก
คุณพี่ออกแนวสับสนนิดนึง
ข้าวแซลมอนข้าวแซลมอนมีเอาเพราะฉะนั้นเราแจกของเลยวันเลยจ้า
ข้าวแซลมอนเออ ให้ไปเลยดีกว่าเอออาจจะสับสนนิดนึงขายของนิดนึงค่ะ
ขายของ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  โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
นะคะแจกอีกหนึ่งตัว
ได้แล้วอีกหนึ่งตัวด้านนี้เลยค่ะเราจะมาถามเกี่ยวกับเบอร์เกอร์
หนึ่งตัวอีกหนึ่งตัว จ้ะ
เบอร์เกอร์ขอแค่สองรสชาติเท่านั้นเราไม่อยากห่วงกับทุกท่านสอง ขอคนอื่นได้ไหมคะมีใครคะ
อ๋อ no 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 เรามีซอสด้วย
เบอร์เกอร์ค่ะ ค่ะ เบอร์เกอร์ไก่เทริยากิกับเบอร์เกอร์ซอสญี่ปุ่นเป็นคำตอบที่ ถูกต้องนะคะรับไปเลยมาทางด้านนี้ด้วยค่ะ
จ้า เออขายของขาย
เออเป็นลูกค้าของเราจริงนะดูสิดูท่ามือเขาสิ
ขายของขายของอ่าเนี่ย
เออ
อ่ะโอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะรับไปเลยค่ะ
นะคะถือว่าเนี่ยเป็นแฟนพันธุ์แท้
โอ้โห คุณพี่ซื้อเต็มไม้เต็มมือเลยนะ
เป็นแฟนพันธุ์แท้
สนใจจะแบ่งเอ็ม ซี บ้างไหมคะ
โอ้เยอะมากเลยเยอะมากเลยนะคะ
นะ
อ่ะโอเคมีไหมมี
มีไหมมีไหมมีโอ้โห
เติมเติมเรื่อยๆเติมเรื่อยๆไม่เบื่อพรุ่งนี้เลยนะคะอ่ะต่อไปต่อไปถามไปตระกูลน้ำน้ำบ้าง
เออ
น้ำน้ำที่เป็นน้ำซุปเออข้าวต้มก็ได้
น้ำเหรอ เออ ง่ายมากเช่นกัน
โจ๊กก็ได้
บอกมาสามเมนูไหม
เออบอกมาสามเมนูอะไรที่เป็นตระกูลน้ำน้ำเออ
มีมากมายหลายอย่าง
ของซีดีจ้ะมา
อะไรคะพี่
บะหมี่เกี๊ยวน้ำ
เกี๊ยวกุ้ง
แล้วก็อะไรอีกเมนูหนึ่ง น้ำซุปใสไม่มีขายเออ เกี๊ยวกุ้งต้มยำสามเมนู ข้าวต้มปลามีไหมล่ะ
มีไหมมีข้าวต้มปลาไหมคะ
กรรมการ
ข้าวต้มปลาครบสามอย่างแล้วนะพี่เขาตอบอ่ะใช่แล้วถูกต้องค่ะมาถ่ายรูปด้วยกันเลยขายของนิดนึงขายของนิดนึง
มีใช่ไหมโอเค จ้าจ้า ขายของเออเอาอะไรดีล่ะเอาอะไรขายดีล่ะวันนี้อ่าอ่าอ่า
อยากบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะอยากให้เขาโชว์ของที่เขาถือบ้างเพราะว่าเป็นของ
โอ้โหมันเยอะ
ซี พี หมดเลยอ่ะแจกเลยดีกว่านะคะ
มามา แจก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 เอา
แจกเลยค่ะมาทางด้านนี้เลยนะคะเดี๋ยวดิฉันช่วยถือพี่ถ่ายรูปอย่างเดียวให้พี่ staff ถือของไปก็ได้เออ
เดี๋ยวให้ไปส่งที่รถด้วยเลยนะ
staff ทำงานนิดนึง เออ
รถอยู่แถวไหนวัดเลียบ
โอ้โห ยินดีด้วยนะคะ
อ่า
อ่าขอบคุณค่ะมาเราให้เป็นแฟนพันธุ์แท้ของเราค่ะ
มา มาถึงมาถึงนักเก็ตกันบ้าง
นักเก็ตค่ะ
เออนักเก็ตบ้างดีกว่าค่ะตระกูลนักเก็ตของ ซี พี เนี่ยมีเยอะแยะมากมายแล้วก็โปรโมทกันอยู่มากมายให้พูดชนิดของนักเก็ตมาสี่ชนิด
ใช่แล้วค่ะ กี่ สี่ชนิดง่ายอีกแล้วค่ะ
สี่ชนิดจ้ะโอ้ยเยอะ
อะไรนะคะลูก นักเก็ตไก่อย่างแรกเลยค่ะ
อ่ะ มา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 
นักเก็ตข้าวโพดค่ะคุณคะทางด้าน
นักเก็ตข้าวโ
นักเก็ตปลา
นักเก็ตปลามีนะ
มีไหมคะนักเก็ตปลา
มีนะนักเก็ตไม่มีนะไม่มีมีนักเก็ตไก่นักเก็ตบอลนะคะแล้วก็อะไรนี่คลาสสิกใช่ไหมแล้วก็
ไม่มีค่ะไม่มีนะคะ
ไก่ลูกเกี๊ยวกุ้งอ่ะถูกต้องแจกแจกแจกนะคะอันนี้ถ่ายรูปถ่ายรูป
ถ่ายรูปแล้วนะคะ
นะคะอันนี้
อยากให้น้องอ่ะน้องอุตส่าห์ตอบอ่ะ
โอเคโอเค